สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ JBook Channel นะคะ วันนี้ไม่ได้พามามาร์กหน้านะคะ แต่วันนี้จะพาไปรับทานค่ะ วันนี้จะพาไปรับทานร้านดังที่บุรีรัมย์นะคะ ชื่อว่าร้าน Pasta Lab สามสิบแปด นะคะ ที่จะพาไปเนี่ยเพราะว่าร้านเนี้ยเขาเชฟเนี่ยคือผ่านการแข่งขันระดับประเทศมาแล้ว ได้ทั้งเหรียญทองแล้วก็เหรียญทองแดงเลย รู้สึกจะแข่งขันใน Thailand Ultimate Chef Challenge อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ก็คือว่าอย่างที่เราทราบทราบกันเนาะณดินแดนอีสานใต้ของเราการที่จะหาร้านระดับเชฟ Top Chef ขนาดเนี้ยคือไม่ได้หากันง่าย ๆนะคะ แล้วร้านนี้ก็คืออยู่บุรีรัมย์แล้ววันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีก็เลยนัดกับกลุ่มเพื่อนเพื่อไปรับทานร้านนี้กัน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าอาหารร้านนี้เป็นยังไงกันบ้าง ไปค่ะ
นี่ก็คือแนวอาหารคร่าวๆของร้านนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะร้านก็มีขายอาหารไทยเหมือนกันนะ แต่ว่าเรามุ่งเน้นไปที่พาสต้าดีกว่า เพราะว่าเขาทำเส้นสดค่ะ ร้านนะคะจะตั้งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อยู่ที่ซอยสันติสุข สี่ นะ เป็นเส้นเป็นถนนเส้นหลังโรงพยาบาลบุรีรัมย์นะคะ ถ้าใครมาเนี่ยก็คืออยากให้จอดรถที่ด้านนอกเนาะ เพราะว่าร้านอะอยู่ในซอย แล้วคือซอยแคบจะไม่มีที่จอดรถนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือจอดรถไว้ด้านหน้าปากซอยเลย แล้วก็เดินเข้าไปในซอยเลยค่ะ ก็ไม่ได้ไกลมากนะคะ ก็ประมาณสัก หนึ่งร้อย เมตร ถึง สองร้อย เมตรนะคะ ก็คือไม่ได้ไกลมาก ให้สังเกตที่บ้านหลังสีส้มๆนะคะ นี่จะมีป้ายอยู่หน้าร้านเขียนว่า Pasta Lab สามสิบแปด เลย เราก็ตามลูกศรไปเลยค่ะ ร้านก็จะอยู่ข้างในบ้านนะคะ มาตามทาง ทางซ้ายมือก็จะเป็น Hall of Fame นะคะ นี่เลยค่ะ Pasta Lab สามสิบแปด อย่างที่บอกนะคะว่าเชฟเนี่ยระดับประเทศนะคะ ผ่านการแข่งขันเวทีระดับประเทศมาแล้ว ทั้งได้เหรียญทองแล้วก็ทั้งเหรียญทองแดงนะคะ มีเชฟอยู่สองท่านนะคะ เมื่อเราผ่าน Hall of Fame มาแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นทางเข้าร้านนะคะ ทานข้าวก็จะให้เราถอดรองเท้ากันสักหน่อย ถอดไว้ที่หน้าร้าน แล้วก็เปิดประตูเข้าไป ที่ร้านก็จะมีรองเท้าให้ใส่ในร้านอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความสะอาดนะคะ อ่า แล้วมาดูบรรยากาศภายในร้านค่ะ ร้านก็ค่อนข้างเล็กนิดนึงนะคะ ท่านใดที่จะมาก็แนะนำให้โทรมาจองหรือว่าโทรมาล็อกคิวไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าร้านมีไม่กี่โต๊ะ อ่าไปค่ะ หิวกันหน้ามืดแล้วนะคะ ตอนนี้ไปที่เมนูแรกของเราเลยดีกว่านะคะ เมนูแรกของเราที่เราสั่งวันนี้นะคะ ก็คือซุปฟักทอง เขาก็เสิร์ฟมาพร้อมกับขนมปังกระเทียมนะคะ รสนัวมาก เลิศมาก ก็คือให้ทานคู่กับขนมปังกระเทียมนะคะ คุณขาเข้ากันโดยไร้ที่ติค่ะ คืออร่อยมาก เอาขนมปังกระเทียมจิ้มเข้าไปคำใหญ่ๆนะคะ ก็คือเลิศ ตามด้วยเมนูที่สองนะคะ สลัดไก่ม้วนค่ะ ก็จะเสิร์ฟพร้อมเอ่อคู่กับ dressing ที่เป็นน้ำมันงานะคะ อารมณ์แบบน้ำมันงาญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็ดีค่ะ แก้เลี่ยนนะคะ เป็นเมนูที่สองที่เราเลือกมาในวันนี้ ตามด้วยเมนูที่สามนะคะ ก็คือมันบดอบชีสค่ะ เขาก็จะเสิร์ฟคู่กับน้ำเกรวี่นะคะ มาดูค่ะ ชีสเยิ้มๆ คืออร่อย มันก็คือเนียนละเอียด แล้วก็นัวมากๆนะคะ ราดเกรวี่ลงไปค่ะ แล้วก็ตัก คุณขาดูความยืดของชีสสิคะ เน้นๆ ชีสเน้นๆ ต่อด้วยเมนูที่สี่ของเรานะคะ ไก่ทอดซอสสมุนไพรค่ะ จะเป็นปีกไก่ทอดนะคะ โดยส่วนตัวว่าอันนี้ก็เฉยๆนะคะ เมนูนี้ และเมนูนี้ค่ะ เมนูที่ห้าของเรา ครอกเก้หอยเชลล์ซอสชิลลี่นะคะ หนึ่งก็เป็นหนึ่งในเชฟ recommend นะคะ นี่มาดูข้างในค่ะ ข้างในก็จะเป็นมันบดนะคะ ทานคู่กับหอยเชลล์ก็คืออร่อย อร่อยมาก เมนูนี้แนะนำค่ะ ต่อไปเมนูที่หกของเรานะคะ เคซิยาผักโขมค่ะ อันนี้ก็ชีสเยิ้มๆเหมือนกันนะคะ ดูนะคะนี่ ยืดขึ้นมา อันนี้ก็อร่อยดีค่ะ ก็ไม่ได้ว้าวอะไรนะคะ ก็เหมือนเคสติยาทั่วไปนะคะ เมนูที่เจ็ดของเรานะคะ สเต็กปลากระพงซอสมัสตาร์ดน้ำผึ้งนะคะ อันนี้ก็ดีค่ะ ใครเอ่อชอบสเต็กปลานะคะ ร้านนี้ก็ดี สเต็กไม่ค่อยมัน แล้วก็ซอสมัสตาร์ดน้ำผึ้งก็คือดีมากนะคะ บีบเลมอนไปหน่อยก็คือ number one ค่ะ ต่อไปเป็นเมนูที่แปดของเรานะคะ จะเป็นปูนิ่มผงกะหรี่ครีมซอสนะคะ เราใช้เส้นฟาฟาเร่ค่ะรอบนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ เส้นทุกอย่างของที่นี่ก็คือเชฟทำสด เราก็เลยอยากมาลองชิม แล้วคุณขาอร่อยมาก เมนูนี้ก็คือแบบแนะนำเลยนะคะคือ
อืม
ยังไงคะ
เข้ากันโดยที่แบบ
เลิศ
ไม่ได้
ผงกะหรี่แน่น
ไม่คาดว่าจะเข้ากันก็คืออร่อยค่ะอันนี้แนะนำเลยค่ะ
ปูอร่อยมาก
เมนูที่เก้านะคะ มะกอกดำ marinate แซลมอนค่ะ อันนี้เป็นเส้นแบนนะคะ เส้นก็ทำสดเหมือนเดิมค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะอันนี้ เมนูที่สิบนะคะ ไข่คนเบคอนชีสนะคะ ก็จะ top มาบนขนมปังนะคะ ส่วนตัวคิดว่าเฉยๆค่ะเมนูนี้ เมนูที่ สิบเอ็ด นะคะ ดักกงฟรีค่ะ อันนี้ก็คือนิพพานเลย คือน้ำเกรวี่จะมีความส้ม คือเป็ดก็นุ่มมาก แล้วคือทานคู่กันคือให้ความรู้สึกแบบสดชื่น summer มากๆ อันนี้คืออร่อย อันนี้ก็คือ recommend เหมือนกันนะคะ ตามด้วยเมนูที่ สิบสอง นะคะ สลัดกุ้งชุบแป้งทอดนะคะ เขาก็จะเสิร์ฟคู่กับครีมสลัดนะคะ อันนี้ส่วนตัวก็คิดว่าเฉยๆค่ะ ผ่าน เมนูที่ สิบสาม นะคะ พาสต้าซอสหมึกดำและหอยเชลล์นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเส้นที่นี่คือเขาทำสด ความเส้นสดก็คือจะอร่อยเหนียวนุ่มละมุนมากค่ะ อันนี้ก็ดีค่ะ และเมนูสุดท้ายนะคะ เมนูที่ สิบสี่ นะคะ พิซซ่าเพสโตซีฟู้ดค่ะ อันนี้ก็อร่อยนะคะ เป็นแบบอบใหม่นะคะ แล้วก็แป้งบางค่ะ แล้วก็หมดแล้วนะคะ สภาพสีหน้าของแต่ละท่านเมื่อผ่านพ้นจานสุดท้ายเข้าไปนะคะ ถึงกับนิ่งกันไปเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือเมนูทั้งหมดที่เราสั่งมานะคะ สิบสี่ จาน นี่ก็คือเหตุผลที่เราต้องฟอร์มทีมมาค่ะ ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ เพราะเราไปไม่ถึงลายของหวานจริงๆ เพราะความอิ่มตอนนี้คือถึงไรผมแล้วค่ะ และที่กระพริบกระพริบก็คือเมนูที่บุ๊คคิดว่ามันว้าวนะคะ ก็ท่านใดมีโอกาสผ่านมาบุรีรัมย์นะคะ ก็อย่าลืมแวะร้านนี้นะคะ Pasta Lab สามสิบแปด บุ๊คคิดว่าร้านนี้ก็คือดีเลย และราคาก็ไม่ได้แรงมากด้วย และนี่ก็คือค่าเสียหายของวันนี้นะคะ ก็บอกแล้วนะคะว่าราคาก็คือไม่ได้แรงมากนะคะ คิดว่าคุ้มเลยค่ะ โอเคเลย แต่ละอย่างก็คือแบบสมเหตุสมผลค่ะ งั้นคลิปนี้บุ๊คขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยถ้ามีร้านไหนเด็ดๆที่น่าแนะนำในอีสานใต้นะคะ สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะคะ เดี๋ยวบุ๊คจะมาทำคลิปให้ดูอีกที เพราะว่าเมนแลนด์บุ๊คอยู่ที่สุรินทร์ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ